แดดดี้มาแล้วเจ๋ง Big Ass อวดลุคเท่ซิกแพคมาเต็ม ลง MV ล่าสุด ในวัย สามสิบแปด ปีหมาดๆ พี่เจ๋งฟิตมากกับไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ทั้งเข้าฟิตเนสและต่อยมวย จนได้หุ่นแน่นๆ พร้อมกับซิกแพคสุด firm จนต้องยกฉายาแดดดี้สายร็อกให้ แต่ใครจะรู้ว่านอกจากหุ่นฟิตๆที่พี่เจ๋งดูแลตัวเองอย่างดีแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่พี่เจ๋งก็ใส่ใจดูแลไม่แพ้กัน ซึ่งไม่ใช่สาวๆที่ไหน แต่เป็นน้องแมวสุดน่ารักนั่นเอง โดยที่บ้านของพี่เจ๋งได้เลี้ยงน้องแมวไว้เกือบ ยี่สิบ ตัว ทั้งน้องแมวที่มีปัญหาโดนทิ้งบ้าง ป่วยบ้างหรือพิการบ้าง เรียกได้ว่าเป็นอีกมุมละมุนของชายหุ่นล่ำมาดขรึมคนนี้ ใครที่อยากเห็นทั้งมุมเท่ๆ คูลๆ และมุมน่ารักน่าเอ็นดูอีกด้านหนึ่งของแดดดี้สายร็อก ไปติดตามที่ Instagram แอทเจ๋งโคนาโลกันได้เลย